เพื่อใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันของเราได้อย่างคล่องตัวถ้าหากว่าการปฏิบัติสมาธิอันใดจ,จิตใจสมาธิแล้วเบื่อโลกเบื่อสงสารอยากจะโกนหัวไปบวดนั่นอย่าไปเอามันไม่ถูกต้องในเมื่อเราได้สมาธิดีแล้วเราต้องกล้าเผชิญต่อเหตุการณ์ต่างๆต้องเป็นนักสู้ไม่ใช่นักหลบแต่เราจะต้องทู่สู้ด้วยเหตุด,ด้วยปลดด้วยสติปัญญาของเรา ในเรื่องจากว่าหลักในวิธีการปฏิบัติสมาธิในปัจจุบันในบางครั้งผู้สอนสมาธิผู้เรียนสมาธิก็ยังมีมติขัดแย้งกันอยู่อาสจจมาภาพได้เคยทดลองมาในบางครั้งที่ศูนย์ฝึกสมาธินักเรียนระดับมัธยมที่จังหวัดนครราชสีมา ที่วัดวะาผูแก้วอำเภอสูงเดินเรารับภารับฝึกสมาธินักเกรียนเดินละสามรุ่นแต่ละรุ่นสามร้อยคนขึ้นไปในบางครั้งมีนักเกรียนทั้งาศาสนาพุทธาศาสนาคริสาามาฝึกร่วมกันทีนี้พอเข้าห้องฝึกสมาธิเราก็ให้คำแนะนำว่า ชาวโพดให้ภาวนาพพธโธชาวริลต์ให้ภาวนาเยซูเด็กมันก็ต่างคนต่างภาวนาของใครของเราเขาให้เวลานั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงทีนี้พอเขาบอกให้หยุดพักเด็กชาวคลิปก็มาถามชาวุทดว่าเธอภาวนาพพธโธแล้วจิตของเธอเป็นอย่างไร ท่านภาวนาพุทโทแล้วจิตของท่านสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปิติมีความสุขแล้วของเธอละ่ะเป็นอย่างไรของฉันก็เหมือนกันฉันภาวนาเยซูเยซูเยซูมันรู้สึกมีอาการเคลิ้มเคลิมเบอร์เบอร์เหมือนกับจะนอนหล,ลับเขาเบิร์รับจิตผู้ปรงนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปิติมีความสุขเราคนละศา,าสนาศาสดาคนละองค์เมื่อมาปฏิบัติสมาธิแล้วทําไม มันจึงเป็นเหมือนกันอาจารย์เขาก็อธิบายให้ฟังว่าสมาธิมีหนึ่งเดียวไม่มีแตกต่างสมาธิตามธรรมชาติของสมาธิตามหลักของความเป็นจริงของสมาธิมันจะมีอันเดียวเท่านั้นไม่แตกต่างใครจะภาวนาแบบไหนทาไหนอย่างไรเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิมันจะต้องนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเหมือกน,มนกันหมด มีปีติมีความสุขเหมือนกันหมดก็มันเหมือนกับที่เราเชื่อว่าบรรยากาศรอบข้างของเรานีมีกระแสไฟฟ้ากระจายเต็มไปหมดเราต้องการอยากจะได้กระแสไฟฟ้ามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ฝรั่งเขามีปัญญาดีกว่าเราเขาก็สร้างขั้วแม่เหล็กทองแดงขึ้นมาให้มันหมุนเสียดสีกันเกิดความร้อนก็ได้ไฟมาใช้ แต่คนไลไทยเรานี่ค่อนข้างปัญญาอ่อนแต่ยังดีรู้จักตัดไม้ไผ่แห้งมาสีกันสีไปสีมามันเกิดความร้อนก็เกิดเป็นไฟได้ไฟมาใช้เหมือนกันกรรมวิธีเราอาศัยการเสียดสีอย่างเดียวกันแต่วัดสดุในการทํางานเราใช่คนระอย่างผลลัพธ์ก็คือได้ไฟมาใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไปค้องใจอะไรเกี่ยวกับหลักและวิธีการทําสมาธิในตํารา อาตมาจึงขอให้ข้อสรุปว่าถ้าใครจะถามว่าอยากจะทําสมาธิทําอย่างไรก็จะได้คําตอบว่าทําสมาธิคือทําจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งละเลึกจะเป็นอะไรก็ได้เช่นยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทําพูดคิดเป็นต้นให้เรามีสติกําหนดตามรู้อยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจนอนลงไปจิตมันคิดอะไรปล่อยให้คิดไปอย่าไปห้ามมัน เรามีสติตามรู้ไปจนกว่าจะนอนหลับเพื่อแก้ข้อข้องใจสงสัยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายใครที่จะขอนำเรื่องราวการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้ามาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังพอเป็นตัวยอย่างก่อนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธ,ธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ยังไม่เกิดะน้เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ไม่เกิดคําว่าพุโทโธก็ไม่มีสัมมาระหังก็ไม่มียกหนอพองหนอก็ไม่มีเพราะคําพูดสามคำนี้มันเป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าโดยตรงถ้าเงั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าตอนนั้นเจะองค์เอาคําพูดคาไหนมาท่องบริกรมรมภาวนาจนใจจริงๆหาคําพูดที่จะท่องไม่มี เมื่อก่อนไปเรียนในสำนักดาบททั้งหลายก็ไปยืมคายถาเอาคมของดาบทมาท่องท่องไปแล้วมันก็ได้แค่ฌานสมาบัติไม่ใช่ฌาทางตัศลูเป็นพระพุทธเจา้าที่ี้เมื่อพระองค์เด็ดออกจากสำนักของอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นตอนที่พระองค์จะไปเริ่มต้นการปฏิบัติโดยพระองค์เองนี่สิพระองค์เอาอะไรไปท่องไปบริกรรมภาวนาไม่มี ดังนั้นเมื่อตอนหลังที่พระองค์ได้รับข่าวมาโทษปายาตของนางสุชาดาทรงเสวยเอ่มน้ำสำราญพระวรกายสดเทพพระองค์มาเริ่มต้นการปฏิบัติทำให้พระองค์ลํำลึกถึงตอนที่ยังทรงพระเยาวที่พระพี่เลี้ยงนางนมผูกพระออ่ให้บรรทมอยู่ใต้ต้นว่าในช่วงระยะเวลาว่างจากผู้คนพระองค์กำหนด พระไทยคือจิตของพระองค์รู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกในที่สุดพระองค์ได้บรรลุปฐมมชฌานปฐมมชฌานที่มีพิโตคือจิตรู้อยู่กับลมหายใจสติสัมปชัญญะประครับประคองจิตให้รู้อยู่ที่ลม,มหายใจแล้วก็เกิดมีติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่ลม,มหายใจเท่านั้นได้บรรลุปฐมมชฌาน มื่อพระองค์ทรงลำลึกถึงจุดนี้พระองค์ยอจจมานึลกว่าออที่ตรงนี้เองแล้วพระองค์ก็เริ่มต้นปฏิบัติชอกำหนดลมอัดสาะปัสสาสะทีนีนการที่พระองค์ทรงกำหนดลมอุดสาสะาปัดอัดสาะปัสสาสะคือลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นพระองค์ทำอย่างไรนี่ปัญหาที่เราจะต้องทำความเข้าใจมันอยู่ที่ตรงนี้ อย่าลืมว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติสมาธิตามหลักของธรรมชาติพระองค์ไม่ได้บังคับจิตมีแต่กำหนดจิตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียวมีพระสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่เฉยๆแม้แต่คำว่าลมหายใจยาวพระองค์ก็ไม่เด้นกหายใจสั้นไม่ได้นึก ลมหายใจหยาบละเอียดไม่ได้นึกทั้งนั้นเพียงแต่มีพระสติกำนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียวแล้วในที่สุดพระเจตของพระองค์ก็ทรงพลังทางสมาธิคือความมั่นคงมีพระสติเข้มแข็งพระเจตของพระองค์ตามลมหายใจเข้าไปนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย ทำให้พระองค์รู้อวัยวะภายในกายทั่วหมดในขณะจิตเดียวคือรู้อาการามสิ3อ2ที่เราเคยได้ยินได้ฟังอยู่นั่นเองอาการ3อ2มีผมขนและปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นพระองค์ทรงรู้ในในขณะจิตเดียวแล้วเจ็ตของพระองค์ก็ไปสงบสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายเมื่อเจ็ตค่อยสงบละเอียดลงไปร่างกายก็หายไป ยังเหลือแต่พระจิตดวงเดียวนิ่งสว่างสวัยอยู่ในท่ากลางของจกักรวรรแต่ในช่วงนี้ยังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเป็นแต่เป็นจุดเริ่มของจิตพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถ้าจะว่าในอันดับของสมาธิของฌานก็อยู่ในฌานที่สี่ซึ่งเรียกว่าจะตุทชานจะตุทชานนี่เป็นสมาธิขั้นสมถะ สมถะกรรมฐานเกิดขึ้นตั้งแต่ปฐมมชานทาตาุติยฌชานตติยฌชานจะสุดฌานแล้วก็ไปอากาสานัญจายัตนะบิญญาณัญจายัตนะอากินจัญญายัตนะเดวสัญญาณาสัญญายัตนะอันนี้เป็นสมาธิสมถะกรรมฐานสมาธิสมถะกร,รมมฐานนี่ไม่เกิดปัญญาภูมิความรู้แต่สามารถทำจิตให้สงบละเอียดยิ่งลงไปจนเกือบจะไม่มีอะไรเหลือ ึ่งในสมัยนั้นพวกฤาษีเขาก็ว่าเขาสําเร็จอรลันต์เหมือนกันพระองค์ก็ไปทรงทดลองปฏิบัติดูตามแบบเขาก็เห็นว่าไม่สําเร็จพระองค์จึงมาทรงปฏิบัติโดยลําพังพระองค์เองเมื่อได้สมาธิตั้งแต่ปฐทมฌทานแล้วก็จิตก็วิ่งเข้าสู่กายรู้เรื่องของกายจนกระทั่งกายหายไปยังเหลือต่จิตดรงเดียวนิ่งสว่างสวัยอยู่ ทีนี้ตอนนี้จิตของพระองค์ไปทางไหนพอไปถึงจุดนี้แทนที่จะเจริญไปตามแนวทางของสมาบัติแปดกลับวกเข้าไปสู่สัญญาเวทิตานิโรธเข้านิโรธสมาบัติก่อนนิโรธสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิตเพื่อจะก้าวขึ้นสู่ภูมิธรรมขั้นโลกุตละเมื่อพระองค์เจตของพระองค์สร้างพลังพร้อมแล้วจเจตแบ่งบาลออกมาอีกเจนหนึ่ง แัลมีสว่างสวัยครอบคลุมจัก,กรวาลทั้งหมดไม่มีสิ่งใดปิดบังดวงจิตดวงนี้ได้เลยนอกจากจะมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือผิวพื้นแผ่นดินแต่โลเป็นโลก,กวิถูนั้นมันมีลักษณะอย่างไรใครได้อ่านตำราพระเจ้าเปิดโลกในขณะนั้นจิตของพระองค์มองเห็นจนกระทั่งโลกนรกโลกมนุษย์โลกสวรรค์ นอกจากจะมองเห็นโลกมนุษย์โลกสวรรค์ยม,มโลกหรือโลกนลกแล้วยังรู้ปุพกรรมของสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์ทั้งหลายทํากรรมอะไรจึงได้เป็นเช่นนั้นแล้วรู้ไปจกนกระทั่งว่าทําไมสัตว์ต้องทํากรรมแตกต่างกันเพราะอาวิชาความรู้ไม่จริงแต่ในขณะนั้นจิตของพระองค์จะรู้นิ่งอยู่เฉยๆ จิตของคนเรานี่ไม่มีร่างกายตัวตนมีแต่จิตสว่างสบายจยุสามารถรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่พูดไม่เป็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นรู้เห็นอะไรมีแต่เฉยลูกเดียวทำไมจึงไม่มีความคิดทำไมจึงทบแไม,ไม่ไม่มีไม่มีคำพูดเพราะเจตของคนเราในเมื่อแยกจากกายไปอยู่เอกเทศส่วนหนึ่งรู้ได้เห็นได้แต่พูดไม่เป็น ทำไมจึงพูดไม่เป็นเพราะไม่มีเครื่องมือเครื่องมือที่ทำให้จิตเกิดความคิดก็คือประสาททางสมองตอนนั้นไม่มีร่างกายแล้วประสาทสมองก็ไม่มีมีแต่จิตดวงเดียวจึงคิดไม่เป็นแต่รู้เห็นได้แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดทีนี้เมื่อจิตของพระองค์ถอนจากสมาธิขั้นนี้มา พอรู้สึกว่ามาสัมพันธ์กับร่างกายรู้สึกว่ามีกายเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เห็นหายไปยังเหลือแต่ความทรงจำพอแต่แล้วเิตของพระองค์จึงน้อมไปสู่การพิจารณาเรื่องปุงเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติผลหลังได้ตอนนี้คิดเป็นพูดเป็นภาษา เคพิจารณารู้เรื่องปุบเพนิวาสานุสติยานและลึกชาติผลหลังได้คคอและเลึกว่าชาติก่อนเราเกิดเคยเกิดเป็นเวทสันดอนชาติต่อไปเป็นอย่างนั้นชาติต่อไปเป็นอย่างนั้นแล้วนอกจากจะรู้ของพระองค์เองแล้วยังสามารถรู้ของสัตว์โลกทั้งปวงด้วยว่าใครเกิดมากี่ภพกี่ชาติอันนี้เป็นเรื่องปุกเพนิวาสานุสติยานการกําหนดระลึกชาติผลหลังได้พระองค์พิจารณาจบลงใน ผมมาามแล้วต่อไปเจตของพระองค์ก็น้อมไปสู่การพิจารณาการจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นไปตามกฎของกรรมทาสิทธิว่ากมังสเตดิพัชชิตรำย่อนจำแนกสัตว์ให้มีประเภทต่างๆกันเกิดขึ้นในตั้งแต่สมัยนั้นเรื่องนี้พระองค์พิจารณาจบลงในมัชชิมยามแล้วก เจตของพระองค์ก็น้อมไปพิจารณาเรื่องอาสวะกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำ,ทำกรรมคืออภิชาความรู้ไม่จริงเมื่อรู้ไม่จริงก็ต้องทำกรรมไปตามที่ตดคิดว่าถูกต้องแต่แล้วมันก็มีทั้งจิตทั้งถูกทั้งบาปทั้งกรรมเมื่อทำแล้วก็ได้รับผลของกรรมได้รับผลของกรรมแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้น อันนี้พระองค์พิจารณาจบลงในปัจฉิมยามในจวนใกล้ลุ่งเมื่อพระองค์พิจารณาสามเรื่องตลอดสามยามจบลงแล้วตอนนี้เรียกว่าเจริญวิปัสสนาแต่ตอนที่รู้เห็นเป็นโลกวิทูเป็นสมถกรรมฐานทีนี้เมื่อพิจารณาจบจิตจอมรับสภาพความจรงิง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เห็นนี่เป็นจริงตามกฎของธรรมชาติแล้วอรหัตตมัคคยาระบังเกิดขึ้นในขณะจิตนั้นจึงตัดกิเลสอาสวะขาดสะบั้นไปในปัจชิมยามจึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธพระกวาพระภูบีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเพิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยประกาศะะนี้ นี่คือวิถีทางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ถ้าท่านผู้ใดต้องการความพิศดารให้ไปอ่านในกัมพีพระปฐมผสมโพธิเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเนี่ยมันเป็นการสร้างจิตของเราให้มีความมั่นคงคือสมาธิสร้างสติให้มีพลังเข้มแข็ง เพื่อประครับประคองจิตของเราให้มั่นคงต่อการทำงานในหน้าที่ของตนเองทั้งในเรื่องชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องการปฏิบัติธรรมในการปฏิบัติธรรมคือการทำจิตให้มีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกอะไรเป็นสิ่งรู้ของจิตในกายของคนเรานี่มีกายกับใจ เรามีตาโหูจมูกเล่นกายและใจเได้กายกับใจตาโหูจมูกเล่นกายและใจสถานการณ์แล้สิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องชีวิตประจําวันตลอดทั้งธุรกิจการงานหรือวิธาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดมีในจัก,กรวาลน,นี้ทั้งนามธรรมและโลกประธรรม สิ่งที่เป็นรูปธรรมตั้งแต่อนนประมาโนจนกระทั่งมวลสารอันกออกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่โตหรือสิ่งที่มีแต่ชื่อเรียกแต่ไม่มีวัตถุที่จะรูปครรมจับต้องได้สิ่งนั้นเรียกว่านามธรรมทั้งหมดนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นเรื่องของโลกโลกทั้งโลกเป็นอารมณ์จิตของผู้ภาวนา โคภาวนาเพื่อที่จะให้จิตของตนเองบริสุทธิ์สะอาดเข้าถึงพระนิพพานได้ต้องศึกษาและเรียนโลกเรียนรู้โลกให้มีความเข้าใจถูกต้องและถ่องแท้ตามกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในจักรวาลน,นี้มีอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกเป็นอนัตตาสภาวะทั้งหลายที่เรียกว่าสภาวะธรรมนั้น มีเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไปเกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัวภาษาพระพุทธเจ้าว่าอันนี้จังไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ไม่ได้ตลอดกาลอนัตตาไม่เป็นตัวของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในกฎธรรมชาติอันนี้แม้แต่กายใจของเราคือในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ แล้วทำมันเลิอกอะไรมันจึงจะต้องมากระทบมนุษย์จนกระทั่งทำให้เกิดทุกข์เดือดร้อนเื่อมันต้องมากระทบมนุษย์ทำให้มนุษย์ต้องเดือดร้อนเนี่ยเพราะมนุษย์ไม่รู้ความจริงมนุษย์ทั้งหลายนี่ยังยึงยดอัตตาตัวตนว่าสิ่งน้นก็ของเราสิ่งนี้ก็ของเราในเมื่อสิ่งที่เป็นของเราเราเนยกว่าเป็นของเรานั่นแหละสิ่งนั้นเขาเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีแล้วทรงอยู่หายไปมีแล้วทรงอยู่หายไปเราเอาจิตใจของเราไปสอดแทรกเข้าไปในตรงนั้นเราอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเราแต่สิ่งนั้นหาเป็นไปตามความต้องการของเราไม่เมื่อมันขัดใจเราเราจึงเกิดโทมนัสน้อยใจแล้วก็เกิดทุกข์เดือดร้อน อัน,นิจังทุกขังอนัตตาสัพเทสังขาราสังขารไม่เที่ยงสัพเทสังขาราทุกขาสังขารเป็นทุกสัพเทธรรมาอนัตตาธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอันนี้เป็นกฎของธรรมชาติแต่เราเรียนธรรมะเราไปเที่ยวกล่าวตูสิ่งโน้นกล่าวตูว่ามนุษย์สัตว์ต้นไม้ภูเขารถเรือน เป็นสังขารไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราไปเที่ยวกล่าวตู่แต่จิตภายนอกเมื่อเราไปมองเห็นสิ่งภายนอกเป็นทุกของอังอนิจจงอนัตตาแล้วก็เราก็ไม่มองเห็นตัวอนิจจงทุกขขังอนัตตาภายในจิตของเราแต่แท้ที่จริงแล้วจิตของเราเองนั่นแหละตัวไม่เที่ยงถ้าตาเห็นโลกจิตของเราปกติมันก็เทียเท่ยงแต่เย็นเขาด่ามาเราไม่โกรธจิตของเราก็เที่ยง แต่ถ้ามันหวันไหวไปทางเยินดีเยินได้แล้วมันก็ไม่เที่ยงอันนี้จังทุกขังอนัตตาก็กินทันทีเพราะฉะนั้นการรักษาจิตของเราให้มีความมั่นคงคือสมาธิสร้างสติของเราให้มีพลังเข้มแข็งเมื่อสติมีพลังเข้มแข็งแล้วมันจะเกิดปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งหลายอันเป็นเรื่องของโลก เมื่อเรามีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในกฎธรรมชาติของโลกจิตของเราก็ติีดตัวอยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้งปวงเราก็สำเร็จพานิาพานวันนี้ได้บรรยายธรรมะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลายก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาการบรรยายธรรมทั้งนี้ก็ปูดไปตามอารมณ์เพื่อฟังกันง่ายๆ คล้ายๆกับว่าไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีหลักแต่ส่วนให่ได้นำความจริงซึ่งมันเป็นประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเป็นส่วนใหญาไปมัวแต่จะไปพูดแต่ถึงเรื่องคำที่ยกโน่นยกนี่อาจจะมาเรียนจบรเรียนสี่ประโยคมาก็จำไม่ได้กี่มากน้อยเพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของนักปฏิบัติอันใดที่เป็นประสบการณ์ในการปฏิบัติ ก็เอามาถ่ายทอดให้ญาติโยมทั้งหลายฟังหลักของการปฏิบัติสมาธิมีข้อสังเกตอยู่อย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นท่านภาวนาโพโทโพโทโพโทเป็นต้นหรืออย่างอื่นก็ได้ทีนี้พอภาวนาไปแล้วจิตของท่านสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีตีติมีความสุขรู้สึกว่ามีความสบาย แต่ว่าปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตมันมีพลังแก่กล้าขึ้นพอพูดโทพูดโทสองสามคำจิตมันลูปลงไปนิดหนึ่งความคิดมันพุ่ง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 ขึ้นมาอย่างกระน,น้ำพุอย่างทีุ่ณโยมคนหนึ่งถามเมื่อก่อนหน้าที่จะเทศเนี่ยคือว่าจิตมันมีแต่ความคิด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 ,คด,คด,คดอยู่ไม่หยุดแต่ในลักษณะอย่างนี้ถ้ามันคิดไม่หยุดให้กําหนดสติตามลูเลื่ยไป อาศัยหลักสมาธิที่ว่ายืนเดินนั่งน,นอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอารมณ์จิตตามไปจนกว่าจิตของเราจะมีพลังทางสติเข้มแข็งธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งลึกเขาจะเพิ่มพลังงานมากขึ้นทุกทีแล้วในที่สุดเขาจะเกิดสติปัญญารู้อารมณ์จิตของเขาเองตามหลักแห่งความเป็นจริงคืออนินจังทุกขังอนัตตา ในท้ายที่สุดนี้ด้วยบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระอริยสงฆ์ผู้สืบศาสนาบนบารมีอันใดที่สมภาพใ้บำเป็นมาด้วยกายวาจาจิตขอเทศให้เป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งวิถีจีเวิตของท่านทั้งหลายให้เจริญด้วยอายุวันละสุขภาระ,ะปฏิภาณธนะสรนมบัติ แม้จะปราถนาหลาดยศสรรเสริญสุขและอำนาจจงสำเร็จตามปณิธานความปราถนาในที่ทุกสถานตลอดการทุกเมื่อเทนินขอจบยาาบริวหาปูราปาริปูเรนเกิาขังลังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติเอติตังปฏิตังตุมหังจิตวเมวะสมิตาตุสัพเผปูเลนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภปวัตวันตรายสุขีเทคายุโกปวะอาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปายชิโนจตารุธรรมวัฒนติอายุวันโลสุขังพระหลัง